เอาครับก็ และผู้เข้าร่วมประชุม ทุกท่าน ขอการจัดทำผังเมืองรวมจังหวัดกาญจนบุรีโดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีบุรี และได้มีมาตรนาและเสนอความคิดเห็นในการปรับปรุงผังเมืองรวมจังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
ไว้ก่อนแล้ว ก็อยากจะเรียนพวกเราว่าเรื่องที่มาพบเสร็จแล้วแล้วเขาก็เสนอไปอยู่สู่ส่วนกลาง ขอทบทวนเขาเหตุผลผมมีครับมีเพราะว่าในห่วงเวลา ผู้น้ำร้อนก็ยังไม่เกิด อันนี้พอมาในห่วงเวลาวอนเรียบร้อย ตัวพามาถึงฝ่ายจะถึงด่านถาวร 2-3 ท่าน ความเป็นต้นซอยคุณจะต้องมองผังของกาญจนบุรีทั้งหมดรายได้ด้วยเพราะเราเป็นเมืองหน้าด่านนะ นั้นรายได้ไม่ใช่ว่าตกต้นซอยก็คือหันหน้าไปอันดามันสิครับ มันขึ้นมาจาก
ทั้งสิ้นประมาณ300 คน บัดนี้